สามรพสามสี่วสอง แจ้งเหตุมีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงปั่นไฟหลังตึกชายวเจ็ดใช้ถังดับเพลิงระงับเหตุวสี่ไม่สามารถระงับเหตุได้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วจึงแจ้งให้ทราบ
พี่พี่วเจ็ดดูดูหน่อยว่าตอนนี้ไฟลุกลามไปถึงพื้นที่จุดไหนเปลี่ยน
ไฟลุกลามไปถึงตึกชาย
ทราบทราบเดี๋ยวเดี๋ยววเจ็ดวเจ็ดพี่สกัดเพลิงไว้ก่อนรปภไหนอยู่ใกล้เคียงพี่วเจ็ดด้วยเดี๋ยวจะแจ้งหัวหน้าทราบยี่สิบสี่นี้
ขออนุญาตรายงานครับ ขณะนี้มีไฟไหม้ที่โรงปั่นไฟหลังตึกชาย เบื้องต้นได้แจ้งให้ยาทราบแล้ว จึงแจ้งตึกชายทราบครับผม
อ่ะน้องๆน้องๆตอนนี้ไฟไหม้อยู่ที่โรงปั่นไฟนะคะ มันกำลังจะลามมาที่เรารปภควบคุมเพลิงไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราปฏิบัติตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ห้าแปด ปฏิบัติการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แยกย้ายกันไปตามแผนเลยนะคะ
สวัสดีครับ ออกเรียนสายผู้อำนวยการหนะครับเรียนท่านผู้อำนวยการครับขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณโรงปั่นไฟรปภได้ทำการควบคุมเพลิงเบื้องต้นแล้วนะครับ ไม่สามารถควบคุมได้เพลิงกำลังลุกลามไปตึกผู้ป่วยชาย จึงรายงานเพื่อโปรดพิจารณาประกาศใช้แผนพฤษภาห้าแปดครับผม
ขออนุญาตเปลี่ยน กู้ชีพสว่างจิตจุขุขันยาขุขันธ์
ท่านผู้อำนวยการครับ
สว่างจิตวเจ็ดวเจ็ดมีเหตุเพลิงไหม้เปลี่ยนไม่สามารถระงับเพลิงได้ที่ตึกผู้ป่วยชายเรือพานขุขันธ์วเจ็ดวสี่ช่วยเหลือยี่สิบสี่นี้เปลี่ยน
ขณะนี้เรียนมาเพื่อพิจารณาประกาศใช้แผนพฤษภาห้าแปด
ขออนุญาตกู้ชีพตากระจายยาขุขันธ์ ตากระจายวเจ็ดวเจ็ดมีเหตุเพลิงไหม้ไม่สามารถระงับเพลิงได้มีประชาชนผู้ป่วยติดอยู่ภายในเปลี่ยนวเจ็ดช่วยเหลือเร่งรัดเปลี่ยน
รปภดับเพลิงไม่ได้นะคะ ตอนนี้เพลิงจะมีแนวโน้มลุกลามมาที่ตึกเรานะคะ ญาติขอให้เก็บสิ่งของมีค่า คนไข้ไหนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำท่านไปยังศาลาธรรมนะคะ โดยมีคุณภัทราพรค่ะ คุณภัทราพรนั่งนี้ค่ะ คุณภัทราพรจะนำท่านไปยังที่ศาลาธรรมนะคะนะคะ แยกย้ายมาตรงนี้เลยค่ะสำหรับคนไข้อื่นไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนำท่านไปยังศาลาธรรมนะคะ โดยจะมี พยาบาลคุณฉัตรภานะคะ จะเป็นคนนำท่านไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ที่เก็บของนะคะ แล้วก็ไปที่ศาลาธรรมนะคะ ญาติขอเชิญค่ะเลยเลยนะคะ
ค่ะ อะไรนะคะอ๋อไฟไหม้ที่ไหนคะพี่ อ๋ออยู่หลังโรงปั่นไฟใช่ไหมคะอ๋อดับไม่ได้ค่ะค่ะเดี๋ยวผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบค่ะขอบคุณค่ะ
โปรดทราบโปรดทราบ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงปั่นไฟลุกลามไปที่ตึกผู้ป่วยชาย ขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมปฏิบัติการตามแผนพฤษภาห้าแปด โดยให้มารายงานตัวที่จุดรายงานตัวหน้าห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินณเวลานี้ และขอให้ผู้รับบริการทุกท่านอยู่ในความสงบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานในการควบคุมเพลิงได้อย่างสะดวกต่อไป
ดิฉันนางชื่นจิตชาญจิตนะคะเป็นผู้ช่วยทีมคนที่หนึ่งนะคะทำหน้าที่ดูแลในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ทีมของเราประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากทุกๆจุดของโรงพยาบาลขุขันธ์ทีม เอฟ อาร์ จากสี่ตำบล มีทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบหก คน เราพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกผู้ป่วยชาย เคลื่อนย้ายไปยังจุดศาลาธรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดิฉันนางพิสารขาวสะอาดผู้ช่วยสองทำหน้าที่ผู้ช่วยสองขณะนี้มีเจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติงานจำนวนสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคนงานสิบสามคนพร้อมถังกลุ่มที่สองทีมช่างไฟสี่คนพร้อมเข้าควบคุมเพลิงแล้วก็ทีมที่สี่รปภเข้าดูแลความสงบเรียบร้อยและการจราจร
ผมวรรณสิงห์ผู้ช่วยสามปฏิบัติหน้าที่บริเวณศาลาธรรมจุดรวมพลผู้ป่วยพร้อมปฏิบัติการนะครับ
เจ้าหน้าที่คนโปรดทราบขณะนี้โรงพยาบาลประกาศใช้แผนพฤษภาห้าแปดนะครับทุกคนคงทราบดีนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟไหม้ในเบื้องต้นภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจที่มีความสำคัญที่พวกเราจะต้องช่วยกันปกป้องโรงพยาบาลของเราและนำผู้ป่วยและญาติรวมถึงทรัพย์สินที่มีค่ามาอยู่ในที่ปลอดภัยขอให้พวกเรามีความรอบคอบในการปฏิบัติงานทุ่มเทระมัดระวังและก็ขอให้พวกเราโชคดีทุกคน พวกเราพร้อมหรือยังครับ พร้อมไหมครับ
ผู้ป่วยหญิงจะไปพร้อมพี่ติ๋มนะคะเดี๋ยวผู้ป่วยชายไปพร้อมพี่ติ๋มค่ะ
ขอค่ะไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ
หัวหน้าคะมีคนไข้ที่จะให้ช่วยเหลือกี่คนคะ
ค่ะทั้งหมดทั้งหมดสี่ เตียงนอนสี่คนนะคะทางนี้เลยค่ะเตียงนอน
น้องๆเข้ามาเลยลูกเตียงนอนรถนั่งกี่คนคะ
นั่งค่ะรถนั่งรถนั่ง
รถนั่งเตียงไหนบ้างคะ
เตียงสี่ค่ะแทรกหกแทรกเจ็ด
หนูรถนอนเข้ามาเลยลูกรถนอนเข้ามาก่อน มีกี่ชั้นไหมคะ
ทราบ
ผมพันจ่าเอกสุกิจปรือปรักหัวหน้าทีมดับเพลิงและผู้ภัยอบตปรือใหญ่พร้อม ลูกทีมจำนวนสี่นายพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับ
ครับผมนำพนักงานดับเพลิงจากเทศบาลตำบลขุขันธ์จำนวนห้านายพร้อมปฏิบัติที่ครับผม
ครับตอนนี้กำลังจะลามขึ้นสู่ชั้นสองนะครับถ้าดูถังแปลงภายใน นะครับพบว่าเพลิงไหม้เนี่ยจะเป็นจุดที่ให้ช่วยควบคุมเพลิงสกัดไว้เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนไข้ ป่วยหนักเยอะแล้วก็มีต้นไม้ต้นนึง โอเคครับปฏิบัติงานได้
พร้อม
มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับตำรวจกู้ภัยมาช่วยนะครับ ไม่มีคนไข้เลย เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เก็บของ
ขณะนี้ทีมเคลื่อนย้ายได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตึกผู้ป่วยชายผู้ป่วยหญิงและก็ผู้ป่วยเด็กได้ครบหมดทุกคนไม่มีใครได้รับอันตรายทุกคนได้มาอยู่ที่ศาลารวมพลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้ช่วยสองขอรายงานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ควบคุมเพลิงเพลิงไม่ลุกไหม้แล้ว แล้วก็ได้เคลื่อนได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าอาคารผู้ป่วยชายตึกพิเศษสี่ หนึ่งถึงสี่ได้รับความเสียหาย ส่วนคนไข้กับอุปกรณ์การแพทย์ได้เคลื่อนย้ายและไม่มีผู้บาดเจ็บ
ผู้ช่วยสามดูแลจุดรวมพลมีผู้ป่วยทั้งหมด สามสิบ ราย ฉุกเฉิน หก ราย ปานกลาง หก ราย เล็กน้อย สิบแปด ราย ทุกคนได้รับการดูแลจากทีมแพทย์และพยาบาลอย่างดี ไม่มีเพลิงอะไรทรุดลงและเจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยดีทุกคนครับ
ทีมงานดับเพลิงอบตปรือใหญ่พร้อมทีมงานจำนวน ห้า นายปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา สามสิบ นาที สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ขออนุญาตกลับไปซ่อมครับ
ขณะนี้สถานการณ์เพลิงไหม้ โรงปั่นไฟแล้วก็ลุกลามไปที่ตึกผู้ป่วยชาย ได้รับการควบคุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันควบคุมและก็ดูแลควบคุมสถานการณ์ จนสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีเข้าสู่ภาวะปกติ ผมในฐานะผบแผนขอประกาศยุติแผนพฤษภาห้าแปดณเวลานี้เป็นต้นไปครับ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมท้อใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ